สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ค่ะ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าวันละนิด และวันนี้ค่ะเราก็ยังคงอยู่ในหนังสือห้องชั้นบนนะคะ หัวข้อที่อยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ค่ะ ก็มีหัวข้อว่า ขอบพระคุณด้วยใจกว้างขวาง และพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกคนในเช้าวันนี้นะคะ ก็อยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้า ข้อที่สิบถึงสิบห้า ซึ่งก็ได้กล่าวเอาไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
และพระองค์ผู้ประทานเมล็ดพืชแก่คนที่หว่าน และอาหารแก่คนที่กิน ก็จะประทานเมล็ดพืชแก่พวกท่าน และจะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชของท่าน ทั้งจะทรงให้การเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญขึ้น โดยทรงให้ท่านทั้งหลายมั่งคั่งขึ้นในทุกสิ่งเพื่อบริจาคด้วยใจกว้างขวางอยู่เสมอ และจะทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าผ่านเรา เพราะการปรนนิบัติในงานรับใช้นี้ ไม่เพียงเป็นการจัดหาให้กับธรรมิกชนที่ขัดสนเท่านั้น แต่ยังทำให้มีการขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมากมายเหลือล้นด้วย โดยผลของการปรนนิบัตินี้ พวกเขาจะสรรเสริญพระเจ้าในเรื่องที่ท่านทั้งหลายยอมเชื่อฟัง สมกับที่กล่าวยอมรับข่าวประเสริฐของพระคริสต์ และในเรื่องที่ท่านแบ่งปันกับพวกเขาและทุกคนด้วยใจกว้างขวาง และเขาก็จะวิงวอนขอเพื่อท่านทั้งหลายและคิดถึงท่าน เพราะเหตุพระคุณของพระเจ้าที่อยู่ในท่านอย่างมากมาย ขอขอบพระคุณพระเจ้า เพราะของประทานที่เกินความคาดคิดซึ่งพระองค์ประทานนั้น
และเรื่องราวในวันนี้ค่ะที่อยากจะแบ่งปันนะคะ เป็นเรื่องราวของแมวค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบเลี้ยงแมวน่าจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ คุณมาร์ตินค่ะได้แบ่งปันเอาไว้ว่าสมัยที่เธอนั้นยังอยู่ที่นิวยอร์กใต้อพาร์ตเมนต์ของคุณมาร์ตินนั้นก็เต็มไปด้วยแมว และมักจะมาหาคุณมาร์ตินในช่วงเย็น และคุณมาร์ตินก็มักจะซื้ออาหารนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายในตรงนี้ก็มักจะตกอยู่ที่วันละสิบดอลลาร์ค่ะ เมื่อรู้ว่าเขามีงบประมาณที่จำกัดนะคะ เพื่อนๆของมาร์ตินก็เลยรุมต่อว่าและตั้งคำถามมากมายว่าทำไมมาร์ตินต้องไปยุ่งกับแมวเหล่านี้ด้วย และคำตอบของมาร์ตินที่มีให้กับเพื่อนๆนะคะ มาร์ตินได้บอกไว้ว่านี่เป็นวิธีการที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีงามที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้แก่เราทุกคนนั่นเองค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ชีวิตของเราพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ดี และเราไม่ต้องมีการเจ็บปวด แถมยังเต็มไปด้วยพลังค่ะ การดูแลสิ่งมีชีวิตที่สวยงามที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่เราจะขอบพระคุณพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเราไตร่ตรองเรื่องราวของมาร์ตินและตระหนักได้ว่าถ้าเราทุกคนแสดงการขอบพระคุณ สิ่งนี้ค่ะจะสร้างจิตวิญญาณที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เราจะมีให้กับผู้อื่น เราจะมีโลกที่มีความรักและความห่วงใยที่เต็มไปหมด เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นจริงบนแผ่นดินโลกนี้ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรเราทุกคนในอาทิตย์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ